อย่างที่คุณรู้นูสกินเป็นบริษัทระดับโลก และจีนเป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเราและเป็นเช่นนี้มานานหลายปีแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เราได้ทำในจีนคือเราได้ลงทุนและทุ่มเททรัพยากรจำนวนมาก ทั้งในด้านการวิจัยและพัฒนาและล่าสุดก็คือการผลิต ในประเทศจีน เนื่องจากเรามีการดำเนินงานที่ใหญ่โตในประเทศจีน เรามีนักวิทยาศาสตร์และนักพัฒนาผลิตภัณฑ์จำนวนมากในจีนเช่นกัน เราจึงคิดว่าในที่สุดเราจะต้องผลิตผลิตภัณฑ์ของเราในประเทศจีน โอเค เราได้ตระหนักและยอมรับว่ามีความกังวลเล็กน้อยเมื่อบอกว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของนูสกินถูกผลิตในประเทศจีน ดังนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อคุณได้ฟังผมในวันนี้ คุณมั่นใจได้เลยว่าการผลิตในประเทศจีนของนูสกินยังคงอยู่ภายใต้มาตรฐานของนูสกิน และนี่คือเหตุผล ตัวอย่างเช่น ผมได้กล่าวไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราได้ลงทุนไปมากมายในประเทศจีน จริงๆแล้วเราได้ลงทุนไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในโรงงานผลิตของเราที่เฟิงเซียน เซี่ยงไฮ้ ภายใต้การควบคุมของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บริษัทมีการควบคุมการผลิตอย่างเข้มงวด โดยพนักงานของเราที่ได้รับการฝึกฝนเป็นผู้ผลิตและจัดการทุกขั้นตอน อย่างที่หลายๆท่านทราบกันดีว่านูสกินเรามีกระบวนการที่เรียกว่า หก เอส และกระบวนการ หก เอส นั้น สอดคล้องและปฏิบัติตามหลักปฏิบัติในการผลิตที่ดีทุกประการ มันเป็นกระบวนการระดับโลกระดับชั้นนำโลกที่เราใช้เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ของเรา และไม่สำคัญว่าเราจะผลิตผลิตภัณฑ์ของเราที่ไหน เพราะกระบวนการความสำเร็จเดียวกันนี้ถูกปฏิบัติตามไม่ว่าจะเป็นในจีนสหรัฐอเมริกาหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลิตที่ไหนก็ได้มาตรฐานเดียวกันเพราะเราควบคุมเอง เพราะเราทำการควบคุมการผลิตทั้งหมดและเอ่อโรงงานก็เป็นของเรา คือไม่ได้จ้างบริษัทอื่นมาผลิตสินค้าให้ มันเป็นของเรา เราเป็นเจ้าของโรงงานนั้น และสิ่งที่สำคัญก็คือผลิตในจีนโดยนูสกิน หมายความว่าผลิตภัณฑ์นูสกินที่ผลิตในจีนโดยนูสกิน นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุด ดังนั้นผมจึงตระหนักว่าบางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในจีนแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นที่ผลิตในสหรัฐอเมริกา ในกรณีของเรามันไม่เป็นความจริง แล้วสิ่งสำคัญมากคือคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้รับการทดสอบแล้ว จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เราผลิตในจีนนอกจากจะทดสอบในจีนแล้วเรายังนำไปทดสอบในสหรัฐอเมริกาด้วย ดังนั้นเพื่อให้มั่นใจว่าทุกผลิตภัณฑ์จะคงคุณภาพอย่างเท่าเทียม อย่างที่คุณรู้ว่าเราเป็นบริษัทที่เน้นวิทยาศาสตร์ และหลักการนี้ก็ถูกนำไปใช้ในการผลิตเช่นกัน เพราะคุณอาจสงสัยว่าและจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณภาพเท่าเทียมกันจริง เรารู้เพราะเราทำการวิเคราะห์ ผลิตภัณฑ์ของเราทั้งทางเคมีและไม่มีสารปนเปื้อนที่เป็นพิษ ส่วนผสมสำคัญต้องมีความเสถียรแม้จะเป็นคนละรอบการผลิตเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าทุกคนจะได้รับประโยชน์โดยเท่าเทียมกัน ที่สำคัญคือเรามีมาตรฐานสูงสุดในการผลิต ผมเอ่อคิดว่าหลายคนเอ่ออาจรู้จักเกี่ยวกับเรื่องหลักปฏิบัติที่ดีในการผลิต แน่นอนว่าเราก็ปฏิบัติตามแนวทาง จี เอ็ม พี เหล่านั้นอย่างเคร่งครัด ดังนั้นผมเพียงแค่ต้องการเน้นย้ำกับทุกท่านว่าเมื่อเราเริ่มเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเราจากจีน นั่นคือเหตุผลที่ใช้เวลานานหลายปี เราต้องการให้ทุกท่านเข้าใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนสำหรับนูสกิน จริงๆแล้วนูสกินเตรียมการผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในประเทศจีนมานานหลายปีแล้ว แล้วเอ่อเรายังมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะไม่ลดทอนคุณภาพ เพียงเพราะเราผลิตสินค้าเหล่านี้ในประเทศจีนมาตรฐานยังคงเหมือนเดิม ดังนั้นผมหวังว่าการนำเสนอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจและชื่นชมในสิ่งที่เรากำลังพยายามทำในนูสกิน และเอ่อให้คุณเข้าใจว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์นูสกินที่ผลิตในจีน กับผลิตภัณฑ์นูสกินที่ผลิตในสหรัฐอเมริกา ขอบคุณครับ